ถ้าใครติดตามช่องลุงแมวมานะครับ น่าจะเห็นว่าพฤติกรรมอันหนึ่งที่ลุงแมวเป็นมานานแล้วนะ ก็คือเอ่อชอบซื้อเกมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะ แต่ก็จนมาหลังๆเนี่ยก็รู้สึกว่าซื้อเกมเยอะมากนะ ซื้อเกมเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็บางทีก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะซื้อ แต่ก็อยากจะซื้ออะไรเงี้ยนะ แต่ก็แน่นอนว่าเหตุผลหลักๆอันนึงก็คือเราเอามาทำช่องด้วยนะ แต่ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าพูดได้ว่าเอออันนี้เป็นเหตุผลที่เราถึงมาซื้อเกมมาเล่นนะ เอามาทำคอนเทนต์ทำอะไร ซึ่งมันก็มีส่วนจริงนะครับ แต่ก็มันก็ยังมีอยู่ในใจลึกๆว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะ หรือว่าจริงแล้วเราชอบซื้อเกมกันแน่ ถ้าเราไม่ได้ทำช่องเนี่ยเราจะซื้อเกมไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่เป็นคำถามที่เราตอบไม่ได้เนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำช่องต่อไปใช่ไหมวันนี้ลุงมาลองไป รีเสิร์ช ดูนะครับ เผื่อใครมีพฤติกรรมคล้ายๆกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ทำช่องนะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ แต่ว่าเป็นผู้เล่นเกมอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคอนเทนต์เลยอะ แต่ว่าก็มีพฤติกรรม คือแค่ว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะ พูดในแง่นั้นนะ แต่ว่ามีพฤติกรรมของการชอบซื้อเกมบ่อยๆเหมือนกันนะครับ คุณแม่ก็ลองไป รีเสิร์ช ดูนะครับ ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง อ่า ก็ เขาบอกว่าแน่นอนนะ ไอพฤติกรรมของการซื้อเกมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคชอบซื้อของนะ ภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า compulsive buying disorder นะ เขาบอกว่าไอเนี่ยมันเป็นปัญหาทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยนะครับผม ก็คืออาการเนี่ยท่านผู้ชมลองดูว่าตัวเองเป็นหรือเปล่านะ คือรู้สึกดีนะครับ หรือมีความสุขจากการได้ซื้อของนะ แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงความจำเป็นหรือความคุ้มค่านะครับ อ้าว <laughs> ซึ่งพฤติกรรมนี้เนี่ยอาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงินมามากมายได้ภายหลังนะครับผม นี่ก็ตรงไปตรงมานะ คือชอบซื้อนะ ซื้อแล้วก็แบบเออ มันจะมีปัญหาการเงินตามมานะครับ ไม่มีตังค์ก็ยังซื้ออยู่อะไรเงี้ยนะ ผมก็ว่าน่าจิตใจเนอะ บางทีการที่เราซื้อเกมมากเกินไปเนี่ย อาจจะเป็นภาพสะท้อนอย่างอื่นที่มันอยู่ลึกมากกว่านั้นนะ ก็คือเช่นปัญหาของความเครียดนะครับ ปัญหาความเหงา หรือความรู้สึกขาดคุณค่าในตัวเอง พอลุงแมวอ่านตรงนี้ลุงแมวก็รู้สึกว่า เออ จริงๆมันก็มีประเด็นเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้คำว่าขาดคุณค่าในตัวเองเงี้ย เขาบอกว่าการได้ซื้อเกมใหม่เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นในชั่วขณะหนึ่งนะครับ เหมือนกับการได้รางวัลหรือว่าการได้เติมเต็มบางอย่างเนอะ แต่ปัญหาของมันคือไอ้ความรู้สึกที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยความรู้สึกผิด เอ่อ ความรู้สึกเสียใจนะ หรือว่าไม่พอใจในตัวเอง คือจริงๆอันนี้เรามาเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ก็คือว่าแบบเหมือนกับ อยากได้อะ แล้วก็ทนไม่ไหวต้องไปซื้อนะ แม้แต่ตอนที่จะไปซื้อหรือขณะที่กำลังจะเดินไปซื้อก็รู้สึกผิด ซึ่ง อันนี้ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ คือลุงมาคิดว่าเวลาเราจะซื้อของอะไรเราก็ควรจะรู้สึกแบบเราเอิร์นอิทเนาะ เราต้องไม่รู้สึกผิดอะ เออ แต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วแล้วเสียใจ อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องดีลแล้วว่าเราต้องทำยังไงนะ เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่ตัวเองซื้อมาอย่างเต็มที่นะ วงจรนี้นั่นหมายความว่าเป็นลูปวนไปวนมา ซึ่งถ้าเป็นของลุงแมวเองในเคสที่ เอ่อดูบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการซื้อกล้องนะซื้อกล้องพวกเนี่ย action cam ซื้อกล้องอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็พูดยากอะคือทุกครั้งที่เราซื้ออะมันเหมือนกับว่าเราถูกผลักดันด้วยดันด้วยความหวังที่ว่าเออช่องมันจะโตขึ้นนะมันจะทำให้คุณภาพของคลิปที่เราทำมันดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้มันเหมือนกับมันมีอะไรทางจิตวิทยาซ่อนอยู่ภายในอะครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คืออย่างเช่นกล้องเนี่ยก็ซื้อมารวมๆกันก็หลายตัวแล้วเนาะแต่ก็ใช้จริงๆไม่กี่ตัวเนี่ยแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่อาจจะสะท้อนความกลัวสะท้อนความกังวลอะไรบางอย่างแล้วก็พอซื้อมาก็รู้สึกว่าโอเคเงี้ยนะอ่ะเขาก็บอกว่าวงจรเนี้ยถ้าวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตโดยรวมเนี่ยแย่ลงได้ ไม่เท่านั้นนะมันยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างซึ่งรู้มาว่าอันนี้เกมเมอร์เอ่อบางส่วนก็อาจจะเป็นนะก็คือว่าพอเราซื้อใช่ไหมมันก็จะมีความรู้สึกของการใช้เงินอย่างไม่สมเหตุสมผลนะครับก็อาจจะนำมาสู่ความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเกมอย่างเดียวนะเราคิดไปถึงแบบ ซื้อของเล่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางคนก็มีปัญหาครอบครัวนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปนะครับเช่นแบบไม่มีที่เก็บเกมนะเออหรือว่าแบบเป็น hoarder แบบ เก็บเก็บซื้อมาเยอะซะจนแบบไม่มีที่จะเก็บแล้วซึ่งสำหรับในสมัยนี้เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เพราะเราซื้อเป็นดิจิตอลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ <laughs> ตัว micro เอส ดี card หรือ เอส ดี card หรือ เอส เอส ดี แล้วเติมไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าลองเอาแบบถ้านึกถึงสมัยก่อนถ้ามันเป็นกายภาพอะมันจะออกมาเต็มเลยใช่ไหมแล้วแบบกองเงี้ยถ้าเราไม่เล่นเกมอะมันก็ไปทำอย่างอื่นได้ไหมเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองไปมีความสุขกับคนรักหรืออื่นใดๆนะการชอบซื้อเกมใหม่ๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความชอบนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ ควรเฝ้าระวังนะครับอันนี้ก็น่าคิดนะแต่ว่าลุงแมวก็ลองไป research นะในทางกลับกันนะครับว่าแล้วเอออันนี้คือผลเสียใช่ไหมแต่ว่าจริงๆก็มีผลดีนะมันมีอะไรบ้างนะครับการได้ครอบครองใหม่ๆนะครับสามารถรู้สึกพึงพอใจแล้วก็เติมเต็มได้เพราะทุกครั้งที่เราซื้อโดปามีนมันจะหลั่งครับตอนที่เรากดซื้อหรือว่าเล่นเกมใหม่สักประมาณยี่สิบนาทีห้าสิบนาทีสองชั่วโมงแรกสองชั่วโมงแรกอะไอโดปามีนพวกนี้มันจะหลั่งออกมาแล้วก็ทำให้มีความสุขนั่นแหละแล้วบางทีอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีกลับด้านกันด้วยซ้ำนะคือเป็นแรงจูงใจในการทำงานนะครับหรือว่าสิ่งอื่นๆนะบางคนเนี่ยใช้มันเป็นรางวัลเช่นวันนี้ไม่อยากทำอันนี้เลยแต่ถ้าทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวฉันจะซื้อเกมนะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าฉันทำงานอันนี้ห้าวันต่อเนื่องกันได้เดี๋ยวฉันจะซื้อเกมนะอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ใช้ได้เหมือนกันเนาะมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยังไงนะทางกับการการเล่นเกมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้นะเช่นแบบว่าเราได้เล่นเกมกับคุณแฟนแล้วมีความสุขมากขึ้นได้เล่นเกมกับน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆเนาะได้เล่นเกมกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเออมันก็มีอะไรนะหรือแม้แต่การที่เราเข้าไปอยู่ในชุมชนออนไลน์นะครับแบบตอนนี้ที่เราคุยกันก็เหมือนมีความเป็นคอมมูประมาณนึงมันก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรมันก็รู้สึกดีนะด้านดีของการ พัฒนาตัวเองด้วยนะ อันนี้ก็น่าสนใจคืออย่างเช่นถ้าของลุงแมวตรงไปตรงมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วก็คือว่าการเล่นเกมเนี่ยก็เหมือนกับการได้ฝึกภาษาเนาะได้อ่านภาษาที่กว้างขึ้นยิ่งเล่นเกมเยอะขึ้นเท่าไหร่ก็มันก็เหมือนดูซีรีส์ดูหนังอ่านหนังสือแหละก็จะมีภาษาศัพท์อันนี้พูดถึงภาษาอังกฤษนะศัพท์ต่างๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยพอเราดูไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเราจะอ๋อนี่มันหมายถึงอันนี้อะไรเงี้ยครับมันก็ได้พัฒนาตัวเองแล้วหรือแม้แต่บางทีมันพูดถึงมุมมองหรือทัศนคติบางอย่างนะครับที่ทำให้เราแบบเข้าใจมุมมองของโลกหรือของอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ก็ความเปิดกว้างความเสรีหรือทัศนคติที่มีอยู่ในเกมหรือแม้แต่บางเกมเนี่ยมันก็กระตุกให้เราใคร่ครวญถึงชีวิตเนาะคือปัญหาของมันคือเราจะควบคุมให้มันไม่มากเกินไปได้ยังไงจนไม่เป็นปัญหาได้ยังไงรู้มาคิดว่าหลักๆเนี่ยอาจจะต้องถามตัวเองว่าอันนี้พูดกับใครเนี่ยพูดกับตัวเองหรือพูดกับท่านผู้ชมคือต้องถามตัวเองว่าเออไอเกมเนี่ยมัน มันถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันรบกวนไหมนะคือบางทีเนี่ยเราจะมีความดราม่าแบบลุงแมวเออไม่อยากซื้อเลยช่วงนี้แบบเศรษฐกิจมันแย่นะอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดมัวแต่ซื้อเกมเกมมันก็แพงแล้วเราจะ เอ่ออะไรอ่ะเราจะมีเงินเก็บเยอะๆได้ยังไงอะไรเงี้ยเอาเงินไปทำแบบนี้หมดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า ถ้ารู้สึกอย่างเงี้ยลุงแมวก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายว่าเราควรจะหยุดหรือเปล่านะหรือว่าหรือว่ายังไงดีนะครับอืมแต่อย่างที่บอกว่าในเคสของลุงแมวมันต่างกับของคนอื่นนิดนึงตรงที่ลุงแมวต้องเอามาทำคอนเทนต์ด้วยไงก็แต่บางทีก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยซ้ำอาจจะต้องคิดวิธีใหม่นะว่าเออถ้าเราไม่มีเกมอ่ะถ้าเราไม่ได้ซื้อเกมใหม่ๆหรือไม่มีเกมใหม่ๆมาซึ่งในความเป็นจริงบางทีมันก็ไม่ได้มีเกมนะหรือว่าซื้อเกมมามันก็ไม่ได้มีความหมายว่าคอนเทนต์มันจะเอ่อมีคนดูเยอะหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ อยู่ข้างในอ่ะคงคล้ายๆกับการซื้อกล้องนั่นแหละคือถ้าได้ซื้ออ่ะแล้วได้เล่นเนาะแล้วได้อัดแล้วได้เอามาโพสอ่ะอย่างน้อยมันรู้สึกว่ามันสร้าง security คือฉันไม่ได้แบบไม่มีอะไรเลยนะอย่างเงี้ยอย่างน้อยฉันก็มีเกมมาให้เธอดูนะเกมใหม่อย่างเงี้ยนะเออมันอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าฉันก็มีเกมใหม่มาให้ดูเนี่ยมันมันเป็นแบบตอบสนองความ insecure ข้างในอ่ะความรู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยข้างในของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอ้าวพูดไปพูดมากลายเป็นจิตบำบัดของตัวเองอืมก็ ไม่รู้สิแสดงว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยการซื้อเกมอ่ะมันมีฟังก์ชันแบบอื่นถูกไหมที่มันไม่ได้เป็นแค่การซื้อเกมอย่างเดียวนะอืม น่าคิดเหมือนกันน่าคิดเหมือนกันก็ ลึกเลยแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้เนาะคิดว่า เวลาท่านผู้ชมเล่นเกมหรือซื้อเกมเนี่ยมันก็เป็นแค่การเล่นเกมหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในที่ซ่อนอยู่ที่เรา อาจจะนึกไม่ถึงเนาะในระดับที่แบบ ทางจิตวิทยาคิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้นะ โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับ